รายงานผลการปฏิบัติงานของนายประภาส จิตธรรมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ การปฏิบัติงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายประภาส จิตธรรมมา ขับเคลื่อนการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและบริบทของโรงเรียนและชุมชนในปัจจุบัน ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย Five Six Model ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ พัฒนาความสามารถด้านการอ่านออกเสียงพยัญชนะ สระ และคำในมาตราตัวสะกดแม่กอกา ในระดับชั้นอนุบาล 3 พัฒนาความสามารถของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ให้อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น และพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ให้สามารถอ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขเร็ว ส่งเสริมและพัฒนาครูทุกคนให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการนิเทศติดตามเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนของครูทุกระดับ รวมถึงการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่สะอาดเป็นระเบียบ และเอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กและผู้เรียน การปฏิบัติงานด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายประภาส จิตธรรมมา บริหารจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบการพัฒนา 6H5G ความพอเพียงต้านทุจริตสู่โรงเรียนคุณภาพ เน้นบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป ส่งเสริมการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน และการสนับสนุนผู้เรียนให้ได้ใช้บริการห้องเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องพิเศษ ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา รวมถึงการดูแลด้านความปลอดภัยพื้นที่เสี่ยง โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิด มีการตรวจระบบไฟฟ้า ระบบน้ำและประปาอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชนทั้งด้านการให้บริการสถานที่ในการจัดกิจกรรม และเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน และให้ความอนุเคราะห์ครูเป็นวิทยากรร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนในเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลัง10ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษา ทั้งยังมีการบริหารจัดการงบประมาณเป็นไปตามแผนปฏิบัติการ มีการใช้จ่ายเงินเป็นระบบ และจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ด้วยความซื่อสัตย์และโปร่งใส ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมิน ด้านการเงินการบัญชี และการใช้จ่ายเงินทุกประเภท ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับดีมาก ได้คะแนน 99 คะแนน การปฏิบัติงานด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย นายประภาสจิตธรรมมา บริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม สร้างและเปิดโอกาสให้คณะครูและนักเรียน ได้ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานและโรงเรียนอื่นในอำเภอวังสามหมอ ให้ความร่วมมือในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะชีวิต และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การปฏิบัติงานด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายประภาสจิตธรรมมาประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2567 เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย นายประภาสจิตธรรมมาได้ทำประเด็นท้าทายเรื่อง การส่งเสริมและพัฒนาครูให้พัฒนางานตามบันทึกข้อตกลง และพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นตามช่วงวัยของนักเรียน โดยใช้การนิเทศภายในโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ ตามรูปแบบ 6H5G ความพอเพียงต้านทุจริตสู่โรงเรียนคุณภาพ ส่งเสริมและพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียน และทักษะการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์ จากการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพคือ ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมิน RT สูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมิน NT สูงกว่าระดับประเทศ และนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนในรายวิชาคณิตศาสตร์ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบโอเน็ตในรายวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ นอกจากนี้ ผู้เรียนยังได้รับรางวัลชนะเลิศ Grand Prize จากการประกวดโครงการวาดภาพระบายสีระดับโลก The 17 World Contest ในกลุ่มระดับอายุ 8-11 ปี และผู้เรียนได้รับคัดเลือกเป็นยุวทูตความดี เยือนสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล ระหว่างวันที่ 11-16 พฤศจิกายน 2567 และผู้เรียนยังได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันการเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันแต่งคำประพันธ์กลอนสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยประจำปี 2567 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา